สวัสดีครับท่านผู้ชม โป๊ะแตกจนโดนจับได้กันอีกแล้วครับสำหรับกุนขแมร์ที่ก่อนหน้านี้สื่อใหญ่สื่อของกุนขแมร์ภายในประเทศกัมพูชาเขาครับ ตีข่าวโม้ไว้ยกใหญ่เลยครับ บอกว่าจะมีนักมวยกุนขแมร์ครับไปชิงแชมป์เข็มขัดมวยไทยที่ประเทศอเมริกา ซึ่งกุนขแมร์คนนี้ครับก็ไม่ใช่ใครเลยครับพิษสมบัติรถถังเขมรนี่เองครับแหม่แต่ต้องบอกว่างานนี้ครับมาดูความหน้าด้านหน้าทนของพวกเขาครับจากที่ตอนแรกออกข่าวไว้ใหญ่โตเลยครับว่าจะไปชิงเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยที่ประเทศอเมริกาชกกับนักชกอเมริกา ที่มีชื่อว่ามัลคอมฮิลนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย usa อยู่ด้วยครับแหมเนี่ยครับอุตส่าห์ไปจ้างแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย usa มาชกจะมาโปรโมทหลอกคนเขมรด้วยกันซะหน่อยครับแต่สุดท้ายครับก็ความแตกจนได้ครับเพราะว่าสื่อกุนขแมร์ด้วยกันเองนี่รีบออกมาแก้ข่าวแบบด่วนๆเลยครับบอกว่าจากที่ก่อนหน้านี้ตามโปสเตอร์ของทางสหพันธ์มวยเขมรที่ได้ปรากฏออกมาว่าจะมีนักมวยเขมรที่จะไปชิงแชมป์เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ข่าวนี้มันไม่เป็นความจริงสำหรับแมตช์การชกของพิษสมบัติที่จะไปอเมริกา มันไม่ใช่การแข่งขันชิงแชมป์เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี แต่เป็นเพียงการชกกระชับมิตรระหว่างสุดยอดนักมวยกุนขแมร์กับสุดยอดนักมวยไทยเพียงเท่านั้น ซึ่งจะใช้ในการประกอบรายการชกเข็มขัดชิงแชมป์กุนขแมร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้จัดควบคู่กับรายการนี้ในคู่อื่นๆ โอ้โหเนี่ยครับงามไส้สุดๆเลยทีเดียวครับ แถมแค่นั้นยังไม่พอครับจากข้อมูลที่แอดได้หามานะครับ อื้อหือสุดจัดสุดจริงเลยครับ นอกจากจะมั่วในเรื่องนี้แล้วครับ ก็ยังยกขยงพากันไปซ้อมในยิมมวยไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีการขายตั๋วจำหน่ายบัตรให้คนอเมริกาเข้าใจผิดว่านี่คือไฟท์มวยไทยที่จัดขึ้นในอเมริกาเหมือนเดิมครับ โอ้โห เรื่องนี้นี่สุดจัดสุดจริงเลยครับ และสำหรับความโป๊ะแตกในครั้งนี้ครับ คอมเมนต์ของแฟนๆกุนขแมร์นี่ก็เข้ามาวุ่นวายเข้ามาว้าวุ่นกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับนึกว่าจะมีนักมวยเขมรครับแหมได้โอกาสไปชกชิงแชมป์เข็มขัดระดับสากลซะหน่อย แต่ก็ต้องมาโดนหลอกกันอีกแล้วครับงานนี้ เอาละครับ และสำหรับรายละเอียดต่างๆในเรื่องราวนี้ครับ รวมไปถึงคอมเมนต์ความคิดเห็นทั้งหมดนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้ภายในคลิปนี้กันเลยครับ แหมพวกเจ้าแก๊งกุนขแมร์นี่ถ้าไม่โดนจับได้ไม่จนมุมจริงๆนี่คงไม่ออกมายอมรับกันเองแน่ๆครับสำหรับเรื่องราวนี้เลยครับที่โป๊ะแตกกันมากๆกับการไปอเมริกาครั้งที่สองของห้านักมวยกุนขแมร์แต่คราวนี้นี่เล่นใหญ่เล่นโตกันเลยทีเดียวครับ ทางด้านประธานสหพันธ์กุนขแมร์อย่างนายคอกชาย ได้ออกมาประกาศผ่านทางสมาคมกุนขแมร์ของเขาเลยครับทำโปสเตอร์ราวกับว่าจะมีนักมวยกุนขแมร์ไปชิงแชมป์เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ที่อเมริกาแล้วครับ ซึ่งนักมวยกุนขแมร์คนนี้ครับก็คือพิษสมบัติที่ก่อนหน้านี้ก็เล้าหรือเหลือเกินครับ อยากจะให้รายการวันเอารถถังมาชกกับเขามาวัดความเก่งกับเขา แล้วก็ตีมึนเรียกร้องขอค่าตัวหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับรอบนั้นนี่ก็หน้าแหกหน้าแตกละเมอกันไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่มารอบล่าสุดนี่ครับลงทุนจ้างนักมวยไทยชาวสหรัฐอย่างมาคอมฮิลนะครับที่ตอนนี้ครับเป็นแชมป์เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย usa อยู่ด้วยให้เข้ามาชกกับพรรคพวกกุนขแมร์เขาครับให้คิดว่าไฟนี้นี่มีนักมวยกุนขแมร์จะได้ชิงแชมป์เข็มขัดระดับสากลสักทีครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปเจอตอหรือเจออะไรครับที่ล่าสุดสื่อกุนขแมร์หลายสื่อก็ออกมาพร้อมใจกันแก้ข่าวบอกว่าการไปไฟนี้ของพีชสมบัติมันไม่ใช่การชิงแชมป์เข็มขัดแต่อย่างใดครับเป็นเพียงการชกกระชับมิตรเท่านั้นระหว่างสองสุดยอดนักมวยกุนขแมร์กับแชมป์เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยชาวสหรัฐอเมริกาครับซึ่งคู่นี้ก็คือคู่เอกที่ก็มีพ่วงการชิงแชมป์เข็มขัดกุนขแมร์โลกที่จะจัดขึ้นร่วมกันกับการชกในไฟนี้ด้วยครับเนี่ยครับเอามามั่วเอามาโม้เฉยเลยครับแถมแค่นั้นยังไม่พอครับยังมีการออกมาประกาศขายบัตรให้กับชาวสหรัฐอเมริกาเข้ามาดูในไฟนี้ด้วยดูความเจ้าเล่ห์ของเขาครับใช้แชมป์มวยไทยมาดึงคนอเมริกาให้มาดูการชกในไฟนี้ซะอีกครับและก็ยังไม่หมดอีกครับพรรคพวกกุนขแมร์ก็ได้บอกสถานที่ซ้อมไว้อย่างชัดเจนครับว่าจะไปซ้อมในยิมมวยไทยที่มีชื่อว่าเวปอนไนน์เนี่ยครับเอาทุกอย่างใช้ทุกสิ่งมั่วไปเรื่อยเลยครับแต่ดูโปสเตอร์ที่เขาใช้เขียนโปรโมทกับรายการชกที่สหรัฐเนี่ยครับกุนขแมร์ไฟท์เป็นแมตช์ที่ส่งเสริมวัฒนธรรมครับแต่ไปจ้างนักมวยไทยที่เป็นแชมป์นะครับให้เข้ามาชกในรายการนี้ซะเลยครับเนี่ยครับเกาะมวยไทยไม่เลิกไม่ลาจริงๆครับขนาดมีคลิปหลักฐานมากมายกับพฤติกรรมของพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานสหพันธ์กุนขแมร์นายคอกชายเนี่ยแหละครับแหมตัวตั้งตัวตีจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับจากที่สื่อกุนขแมร์เขาได้ออกมาแหกกันเองได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงนะครับก็ทำเอาแฟนๆกุนขแมร์เข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้แตกแตนเลยครับที่พวกเขาเองก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็รู้สึกอับอายมากๆกันอีกแล้วครับงานนี้ซึ่งเราไปเริ่มกันที่ความรู้สึกของแฟนๆกุนขแมร์คนแรกกันเลยดีกว่าครับคอมเมนต์นี้ครับแฟนกุนขแมร์คนนี้ครับเขาก็ได้เข้ามาพูดเลยครับว่าเลิกทำให้ตัวเองขายหน้ากันได้แล้วเพราะความจริงไม่ว่าเราจะไปประเทศใดๆกุนขแมร์ของเราก็มีความแข็งแกร่งไม่มากพอที่จะไปต่อสู้กับนักมวยเจ้าถิ่นหรืออีกหนึ่งคอมเมนต์ครับอันนี้ก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าจัดงานโง่ๆแบบนี้ไม่ต้องไปก็ได้กลับมาเถอะอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับอันนี้ก็บอกว่าแล้วทำไมในรูปถึงใช้เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยเอามาอ้างสมาคมมีแต่จะทำเรื่องที่น่าอับอายให้กับคนเขมรอยู่เรื่อยแล้วมาต่อที่เม้นต์ถัดไปครับเม้นต์นี้ก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าการไปแข่งที่อเมริกาครั้งนี้มันไม่ใช่รายการของเราหรอกดูที่กางเกงของเขาสิเขายังใส่กางเกงมวยไทยอยู่เลยและอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับคนเขมรคนนี้ก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าฉันรู้สึกสิ้นหวังจริงๆกับการกระทำของสหพันธ์กุนขแมร์ที่เสียเงินไปกับการทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาออกข่าวหลอกลวงคนในประเทศสำหรับเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี เราไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นทางสมาคมเนี่ยแหละที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาเข้ามาแล้วมาที่มุมมองถัดไปครับอันนี้ก็บอกว่าคุณค่าที่แท้จริงของศิลปะการต่อสู้เขมรไม่ได้อยู่ที่เข็มขัดแต่อยู่ที่คนต่างหากว่าจะให้คุณค่ามันเท่าไหร่ฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่ใจ ใส่ใจเพียงแค่ว่าเราสามารถเอาชนะเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยได้หรือไม่ เพราะว่าบ้านเลขที่สองเขาไม่อยากเห็นเราอยู่เหนือกว่าเขา ผมได้ยินมาว่าเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้เขาซ้อมวิ่งเพียงอย่างเดียว ไม่ได้จริงจังอะไรกับเราเลย ดังนั้นกุนขแมร์ของเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจเหมือนกันว่าเขาจะเป็นแชมป์มาจากไหน และคอมเมนต์ถัดไปของแฟนกุนขแมร์ครับ เขาเองก็ได้เข้ามากล่าวเสริมกับประเด็นนี้ว่า ผมเห็นด้วยเราไม่ต้องสนใจเข็มขัด แค่เราสามารถเอาชนะเจ้าของได้ ก็พิสูจน์ได้ว่ากุนขแมร์เราก็แข็งแรงไม่แพ้ใคร แต่อีกหนึ่งมุมมองของแฟนกุนขแมร์ครับเมนนี้ก็ได้เข้ามาเห็นต่างว่า ถ้าถอนตัวได้ ผมว่าเราควรจะถอนตัวซะ เพราะว่าเขาไม่ให้ค่าเราเลย แต่อีกหนึ่งคอมเมนต์ของแฟนกุนขแมร์ครับ ก็ได้เข้ามาตอบโต้ไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องถอน เพราะว่าเรามีการชิงแชมป์เข็มขัดกุนขแมร์โลกด้วย แถมถ้าเราเอาชนะเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ได้ มันก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้เข็มขัดซะอีก เอาละครับ และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์และเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆนะครับนี่ครับเหลี่ยมเยอะกันจริงๆครับ โอ้โห ลงทุนไปจ้างเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย usa เอามาชกในรายการนี้กับกุนขแมร์แถมยังจัดพ่วงกับการชิงแชมป์สามเข็มขัดกุนขแมร์โลกของเขาอีกนะครับ และนี่ครับเปิดจำหน่ายบัตรขายตั๋วซะด้วยครับ ให้กับชาวอเมริกาเข้ามาดู ซึ่งมองจากดวงจันทร์ก็ยังดูออกเลยครับว่า งานนี้ครับกุนขแมร์เกาะมวยไทยกินกันอีกแล้วครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ